โอเคครับยินดีด้วยกับชัยชนะของทองลำพูน เอฟ เอ.กรุ๊ปครับโอ้โหวันนี้นี่ต้องบอกว่าโอ้โหโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือความคาดหมายจริงๆการชกในวันนี้ของทองลำพูนต้องถามเรื่องของการเตรียมพร้อมก่อนไฟนี้เตรียมตัวมานานขนาดไหน
ครับผมครับ
2-3 เดือนได้ครับไฟต์นี้ครับ
โอ้ยนานนะ
ใช่ นานๆนะ
โอ้ เรามาต่อยที่วันลุมพินีนี่กี่ครั้งละ
ไฟต์นี้ไฟต์ที่สามครับ
ไฟที่ 3 2 ครั้งแรกเป็นไง
ใช่ครับ ครั้งแรกชนะคะแนนไอ อภิเดชน้ำดื่มมี77ครับไฟต์ที่สองก็ชนะน็อกไอ้ก้องสุรินทร์สจเล่มมนุง
นะ ครั้งนี้ครั้งที่3ของเรา
ครั้งที่สามของเรา
นะเก็บตัวมานานกว่า3 เดือน
ครับ
นะฮะ เจอกับคู่ชกคนนี้ได้มีการดูคลิปอะไรเขาไหมประกายเพชรเล็กเนี่ย
ดูอยู่ครับศึกษาอยู่ครับ
เป็นไงบ้าง
เขาก็อาวุธหนักอาวุธคมครับหมัดคมครับต้อง
หนักใจไหมเจอคนนี้
ก็มีหนักใจอยู่เล็กๆครับเพราะว่าเรา ป้องกันตัวไม่ค่อยดีครับ
นั่นน่ะสิเพราะว่าพี่สังเกตว่าในช่วงยกแรกอะทองลำพูนโดนเยอะมากเลยอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เครื่องไม่ร้อนหรือไงหรือว่าไง
เครื่องยังไม่ร้อนครับ ช้าๆไปก่อนครับ ใช่ครับ
แฟนๆนี่ก็ใจหายเหมือนกันว่าทองลำพูนจะทนได้หรือเปล่า
ครับ
โดนเตะเจาะยางบ้างโดนนู่นโดนนี่บ้างอะไรเงี้ย ยังทนได้
ครับ
หมดยกแรกคิดยังไง
ยกแรกก็คิดว่า เรา ยกแรกเราแพ้มาเราต้องเอาคืนให้ได้ครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
ยกสองก็เอาคืนแล้ว
ใช่ครับ
แต่ไปยกสองนี่กลายมาเป็นว่าทองลำพูนโดนก้านคอเข้าไป
โดนก้านคอก่อนครับ
นะโดนเข้าไปในช็อตนั้นรู้สึกไงบ้าง
ตอนนั้นก็รู้สึกว่า ไม่นับก็น็อกอ่ะผมต้องเอาคืนให้ได้ครับ
คือเราโดนวิ่งไม่หมดไหมเห็นดงเห็นดาวไปหมดไหม
ไม่เห็นดาวนะแต่ว่ามันก็ยังพอรู้สึกตัวอยู่ครับ
ยังพอรู้ตัว
ใช่ใช่ใช่ครับ
ลุกขึ้นมาได้นี่
ใช่
เอาคืนเลย
ใช่ครับ
เดินลุยเดินขย้ำโดนแทงเข่า
ครับ
มาเป็นชุดเลย
ครับ
เขาเริ่มมีอาการ
ใช่
ตอนนั้นคิดไงอยู่
โดนเข่าโดนอะไรแล้วเขามีอาการแบบ
เข้าทางแล้ว
ใช่เข้าทางเลยเดินเลยทีนี้ ใช่ครับ
ตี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 มาเป็นชุดเลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วเขาก็ร่วงลงไป
ครับ
ร่วงลงไปในตอนนั้นรู้สึกไงบ้าง
ดีใจเอาโล่งเลยครับ
นะ แล้วก็ชนะน็อกเขาได้ด้วย
ใช่ครับ
นี่ถือว่าเป็นชัยชนะน็อกของวันลุมพินีนี่ครั้งที่2แล้วใช่ไหม
ครั้งที่สองแล้วครับ
หนแรกนี่ครั้งแรกที่เราชนะน็อกนี่ได้โบนัส
ครับเออครั้งแรกไม่ได้ครับชนะคะแนนครับครั้งที่สองได้ครับ
ครั้งที่2ได้โบนัส
ใช่ครับ
และมาครั้งนี้ครั้งที่ 3เราได้โบนัสอีกเป็นครั้งที่2อะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเป็นไงบ้าง ดีใจไหม
ดีใจมากครับไม่เคยได้ขนาดนี้มาก่อนแล้วตั้งแต่ต่อยมวยมาตั้ง ได้มาวันก็ได้มาก็ดีใจครับ
ถ้าว่าตอนนี้เราได้โบนัสมา2 ครั้งนะ2 นัดนี่700,000นะ
ครับ ครับ
เอาตังค์ไปทำอะไร
ทางคิดว่าแบบ น่าจะสร้างบ้านสักหลังนึงให้พ่อกับแม่ผมคิด ว่า
ตอนนี้เริ่มสร้างยัง
ตอนนี้ยังครับเก็บให้แม่เก็บไว้ก่อนครับให้พ่อกับแม่เก็บไว้ก่อนรออีกนิดนึงค่อยอันนี้ครับ ไม่แน่ไฟนี้ได้มาได้ค่าตัวมาเสร็จก็น่าจะเริ่มทำแล้วไฟนี้
นะ
ใช่ครับ
ต้องเริ่มทำก็สร้างที่ลำพูนนี่แหละว่างั้น
ใช่ ใช่ครับ
นะไฟนี้เนี่ยเราจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอะไรอีก
น่าจะเป็นเรื่องป้องกันตัวนี่แหละครับของผมอ่ะข้อเสียของผมนะป้องกันตัวไม่ค่อยดีครับ ใช่ครับ ต้องไปแก้ไขลูกนี้ครับ
ก็ต้องทำให้ดีขึ้น
ใช่ครับ
ทางพี่เลี้ยงทางพี่เลี้ยมเขาว่าไงบ้าง
ก็ยังไม่ได้ว่าอะไรตอนนี้
ยังไม่ได้ว่าอะไรนะ
ใช่ใช่ครับ
นะก็ถือว่าครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
ครั้งหนึ่งว่างั้นนะครับก็อยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยที่ให้กำลังใจทองลำพูนอยู่ครับเชิญนะฮะ
ใช่ครับ ผมต้องขอขอบคุณ FC แฟนมวยของผมทุกคนนะครับที่ FC ทองลำพูน ชาวเหนือทุกคนครับขอบคุณมากจริงๆครับที่เป็นกำลังใจให้กันทุกไฟครับขอบคุณครับ
ครับผม วางอีกนิดนึงสำหรับวันลุมพินีเนี่ยทางทองลำพูนวางเป้ายังไงบ้าง
หวังเป้าว่า ถ้ามีโอกาสก็ สร้างฟอร์มไปเรื่อยๆ ก็อยากไปวันใหญ่อยู่ครับ ใช่ใช่
สักครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ
นะเล็งใครไว้หรือเปล่า
ไม่ยังครับ
หรือใครก็ได้
ใครก็ได้ดีกว่าครับ
นะครับผมครับอ่ะยังไงขอให้โชคดีครับทองลำพูนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
แล้วตอนที่